เวลาผู้ใหญ่คุยกันไม่ได้สนใจน้องทายน้องทายก็เลยกรี๊ดใช่ไหมน้องทายเวลาผู้ใหญ่คุยกันแล้วเขาไม่สนใจทำไมเขาถึงกรี๊ดจังหวะนั้นเขาต้องการอะไรคะรู้สึกต้องการให้คุณสนใจพ่อแม่มักจะมีอัตตาและมีเกาะเนี่ย มันกรี๊ดแล้วเพราะมันอยากให้เราสนใจตอนนั้นเราจะโกรธขึ้นมาเลยเว้ยถ้าคุณยิ่งเมินคุณจะพลาดมากอารมณ์ของคุณมาบดบังการเรียนรู้และตรรกะในการมองเหตุผลตามความเป็นจริงจังหวะนั้นคุณไม่เห็นเหตุและผลคุณไม่เห็นความเป็นเด็กของเขาว่าเขาเป็นเด็กเขาเลยต้องการการมองเห็นฉันสำคัญหรือเปล่าไม่ได้สนใจแป๊บเดียวเองนั่นแหละจะแป๊บเดียวจะนานหรือจะสั้นไม่เกี่ยวเฮ้ยสำหรับเรามันแป๊บเดียวแต่สำหรับเขาคือมันนานอะเหมือนกับแม่หายไปทั้งวันกลับมาอีกทีบ่ายสองแต่เขารู้สึกว่ามันนานมากแต่สำหรับเราคือแค่แป๊บเดียวเองนะถ้าเป็นเราโตโตกันแล้วเราก็คงพูดว่าคุณยิ้มคุณยิ้มฟังนิกกี้ก่อนคุณยิ้มคุณยิ้มเรายังพูดอย่างนี้เลยถ้าเราอยากให้เขาสนใจเรายังต้องเรียกเลยแต่เด็กเขาเรียกไม่ถูกนึกออกปะน้องทายประมาณ2 ขวบเองนะสมองของเขารู้ไหมว่าถ้าอยากให้คนสนใจจะต้องเรียกกวักมือดิเรียกดิเมื่อกี้เขากรี๊ดใช่ไหมถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนลูกกรี๊ดเก่งมากเลยดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องที่จะ advance แล้ว advance กว่าเขาเพราะถ้าเราใช้อารมณ์จังหวะนั้นลูกมาด้วยอารมณ์และถ้าเราไปกรี๊ดใส่กับเขาหรือว่าไปโวยวายใส่กับเขาอะมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมหนูอย่าเสียงดังได้ไหมผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันเขาไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองเข้าไปอีกจังหวะนั้นเขามาด้วยอารมณ์คุณทำให้อารมณ์เขาขุ่นลงและ drop ลงเขาก็จะยิ่งมีอารมณ์และอารมณ์ดังนั้นสมองตรงนี้ก็จะทำงานดีขึ้นไหมก็จะไม่ได้ทำงานดีขึ้นนะคะดังนั้นถ้าคุณยิ้มหรือใครก็ตามที่เจอลูกกรี๊ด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 จังหวะนั้นเราก็บอกเขาสิอยากให้สนใจเลยน้องทายอยากให้ยิ้มสนใจยิ้มเมื่อตะกี้ไปหยิบของมารอหน่อยนะรอหน่อยนะถ้ารอบหน้าบอกได้นะอยากให้สนใจ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรียนลงลึกในรายละเอียดแบบลึกๆเลยเรียนกับนิกกี้เลยเนี่ยหรือใครที่อยากปรึกษาอยากที่จะปรึกษาไม่อยากเรียนทักเข้ามาใน LINE แอดนะคะหรือว่าถ้าอยากจะสมัครก็ทัก LINE แอดบนกระดานเนาะ